MayaOnTour
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการ MayaOnTour เจอกันเป็นประจำแบบนี้คุณผู้ชมค่ะแน่นอนนะคะเรื่องราวที่เราจะไปตะลุยมาฝากกันเนี่ยเยอะมาก แต่ละกองแต่ละที่ที่เราไปนะคะเราจะเจาะไมค์สัมภาษณ์สุด exclusive เลย คุณอยากอัปเดตเรื่องของใครที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ ดาราศิลปินท่านไหนคุณผู้ชมมีผลงานอะไรโอ้โห อัปเดตกันแบบตัวต่อตัวเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวความน่ารักนะคะ แล้วก็ผลงานของหนุ่มหล่อคนนี้มาฝากกัน แต่จะเป็นใครล่ะคะคุณต้องไปอัปเดตกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะบอกไปว่านักแสดงหนุ่มคนนี้นะคะ วันนี้เขามาอัปเดตทั้งเรื่องผลงานล่าสุด แล้วก็อัปเดตเรื่องความรักด้วยค่ะคุณนะคะก็คือหนุ่มก็อตอิทธิพัทธ์นั่นเองค่ะแม่พอพูดถึงก็อตเนี่ยริชชี่ก็ต้องมาสิคะก็มาพูดถึงความรักที่แบบว่า happy สดชื่นรื่นรมย์มากๆจริง ๆ ช่วงนี้นะคะแต่ว่าให้อัปเดตก่อนดีกว่าสำหรับผลงาน Finding the Rainbow สุดท้ายที่ปลายรุ้งนะคะที่ได้ร่วมกับนักแสดงชั้นนำนะคะได้ร่วมงานกันเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นออมสุชา สิงโตปรัชญาและก็พี่นิชคุณนะคะเขาบอกว่ามาเปิดตัวด้วยนะคะ คุณผู้ชมต้องดูจริงๆนะเรื่องนี้นะะเดี๋ยวไปพูดคุยกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับก๊อตและการ Finding the Rainbow เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ การร่วมงานนะคะกับเพื่อนร่วมงานครั้งนี้อย่างที่บอกไปนักแสดงมากมายหลากหลายจริงๆนะคะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปอัปเดตจากก๊อตค่ะ
ก็จริงๆ เรื่องนี้มีทั้งพี่คุณนะพี่ออม ซึ่งเราไม่เคยทำงานด้วยกันเลย คือหมายถึงว่าเราเห็นมาอยู่แล้วแหละ เติบโตมากับทั้งพี่ทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นฮะ สนุกดีครับพี่เขาทำงานแบบน่ารักพี่เขาเป็นคน nice มากๆอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็แบบ จะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยแต่โอเคครับทุกอย่างออกมาดีครับ แล้วก็ เนื้อเรื่องอย่างที่พูดพูดกันไปเนาะมันก็เข้มข้นมากๆ เรื่องนี้เล่นหลาย character ไม่ใช่เล่นหลาย character เล่นหลายยุคสมัย ใช่ ใช่ตั้งแต่แบบ เด็กอายุสิบแปดสิบเก้านู่นไปถึงสี่สิบกว่าเลยอะเล่นโดยคนคนเดียว ใช่ก็อยากให้ติดตามมากเลยว่ามันจะเป็นยังไง อืมครับ คือจริงๆในเรื่องอะครับมันจะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทุกคนนะครับในเรื่องเปลี่ยนไปหมดเลยซึ่งหลังจาก part ตรงนั้นน่ะยากมากๆแต่อยากรู้ว่ายากยังไงเดี๋ยวรอติดตาม ต้องรอติดตามเลยยากมาก ใช่ ไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนอายุอ่ะมันก็ค่อนข้างยากแต่ว่าผมรู้สึกว่าการเดินทางของตัวละครอะมันยากกว่าคืออายุอ่ะมันมันเดี๋ยวเราก็จะรู้สึกว่า มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละอายุประมาณนี้ตัวละครมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะครับแต่เหตุการณ์ในเรื่องอ่ะมันทำให้ตัวละครเปลี่ยนอันนี้แหละที่ยาก
ดราม่าสุดตั้งแต่เล่นมาเลยไหม
โอ้โห
รู้สึกว่าแบบมัน
เอาจริงๆตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่ค่อยเจอไม่ใช่ไม่ใช่ผมเจอแต่ดราม่าเนาะหมายถึงว่าเล่นแต่ละครหรือซีรีส์ดราม่ามาโดยตลอดอะไรเงี้ยอันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ หินมากๆแล้วก็ท้าทายที่สุดเลยในในชีวิตเออไม่รู้มีสุดกว่านี้ไหมแต่ว่าอันเนี้ยสุดมาก ใช่ยากมากยากมากครับผม
รู้สึกเลยไหมว่าเห็นแบบการแสดงของเราเปลี่ยนไปแบบแบบเหมือนดีขึ้น
ก็ อ่า ใช่ใช่ก็ต้องรอติดตามว่ามันจะ ไปถึงขั้นไหนเออเพราะเราเรา work ในในกับเรื่องนี้มาประมาณจะเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วก็รู้สึกว่าในทุกๆวันที่เราไปถ่ายเนี่ยมันมัน มันไม่ง่ายเลยอ่ะเออมันค่อนข้างโหดแล้วมันแบบ ด้วยความ setting เนาะยุคสมัยเออเหตุการณ์ในเรื่องที่มันเข้มข้นมากๆมันทำให้ตัวละครอะไปถึงไปในจุดที่มันแบบ ต้องฉีกออกไปให้ได้อะมันยากมากครับผม จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นเอ้ยจริงๆกับผมอ่ะเหมือนคนในกองก็จะชอบแซวว่าผมอะดูโตเพราะผมอ่ะเหมือนแบบจริงๆผมอายุน้อยสุดแต่บุคลิกก็ดูโต เออแต่จริงๆผมเด็กมากนะผมยี่สิบเจ็ดเองนะ เอาจริงๆนะในเรื่องเนี้ยผมเด็กสุดในเรื่องนะแต่เหมือนกลายเป็นมาดูเหมือนคนดูโตสุดอะไรเงี้ยพี่คุณยังจะดูแบบดูเด็กกว่าผมอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะเป็นเพราะ character มั้งที่เคยได้เล่นมาอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ดูโตอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นไม่ได้แสบสุดหรอกแต่ว่ามันก็ เราก็เป็นพวกอย่างเงี้ยครับเป็นพวกพูดไปเรื่อยๆ <laughs> สัพเพเหระอะไรเงี้ยครับอาจจะมันเลยทำให้การทำงานมันดูแบบ ชิลขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
คุณต้องไปทำอะไรใส่พี่ออมเขาใช่ไหมเขาถึงบอกว่าคุณเป็นเด็กพูดไปเรื่อยพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ชอบแซวเขาชอบกวนเขาอะไรเงี้ยเวลาอยู่กองอะก็ไม่ไม่อยากให้เครียดไงทำงานก็หนักแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้มันสนุกสนานอะไรเงี้ยครับ
อ่ะแล้วกับพี่คุณเตรียมตัวเข้าหาเขายังไงบ้าง
อืมจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรนะเพราะเราได้เวิร์กช็อปกันมาก่อนก็ดูแหละครับดูว่าพี่เขาเป็น feel ไหนอะไรเงี้ยแต่พี่เขาน่ารักเป็นพี่ nice มากอะไรเงี้ยครับใช่ พอทำงานมันก็ง่ายนึกออกไหมครับแล้วเรา เหมือนเราเข้าซีนกันมันก็ไม่ได้มีเยอะมากส่วนใหญ่พี่คุณเขาจะไปเข้ากับพี่ออมเยอะกว่า ก็ไม่ได้มีอะไรครับชิลๆไป
ก็ได้เล่านะคะเรื่องของความสนุกในกองถ่ายมาฝากกันในฐานะน้องเล็กนะคะเขาเป็นน้องเล็กสุดนะคุณนะคะบอกว่าเป็นน้องเล็กสุดเพราะอายุน้อยสุดนะคะแต่ว่าหน้าแนะนำไปก่อนก็แบบแซวๆตัวเองไปนะคะดูโตกับพี่นิชคุณส่วนพี่ออมเนี่ยเขาก็แซวว่าก๊อตเนี่ยพูดเก่งเพราะว่าก๊อตเนี่ยชอบแซวออมนะคะแหมก็เรียกได้ว่าสนิทสนมกันไปคุณผู้ชมค่ะทีนี้ค่ะพอพูดถึงในฐานะการเป็นนักแสดงของหนุ่มก๊อตนะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์กันต่อเลยละกันนะคะว่าก๊อตเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเรารู้สึกยังไงกับผลงานที่เราเนี่ยได้ทำออกไปนะคะแล้วก็ให้การันตีสักนิดหนึ่ง Finding the Rainbow เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปฟังจากก๊อตค่ะ
แค่ในประเทศเรา
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
เพิ่มความกดดันอะไรให้คุณไหมคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะอันนั้นมันก็เป็นเหมือนเป็นเป็นเป็น process หลังจากที่จบมากกว่าแต่ความกดดันอะผมว่าการ work มากกว่าการที่เข้าถึง character การที่ไปจนถึงสิ่งที่ผู้กำกับอยากได้อันอันตรงเนี้ยผมว่ายากกว่า ไอ้หลังจากนั้นเราไม่รู้ละก็รอแล้วแต่คนดูแล้วแต่ขั้นตอนของเขาอะไรเงี้ยแต่ในฐานะนักแสดงอ่ะเราก็ต้องทำให้ได้ใช่ครับ อืมจริงๆมันก็เป็นเรื่องเนาะเป็นเป็นเป็นซีรีส์เรื่องในรอบหลายๆปีที่กลับมาเล่น แล้วก็มันก็เป็นการเปิดตัวในฐานะแบบว่าเราได้รับเขาเรียกว่าอะไรอะได้รับบทบาทใหม่ๆใน part ซีรีส์บ้างปกติเล่นแต่ละครไงตอนนี้ก็โดดมาเล่นซีรีส์แล้วอะไรเงี้ยมัน มันก็รู้สึกว่าเอ่อความคาดหวังเหรอก็ อาจจะอยากให้คนได้เห็นเราได้เต็มมากขึ้นเยอะขึ้นเต็มๆนะปกติมันจะมาเป็นแบบ ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เต็มขนาดนั้นแต่อันเนี้ยมันเหมือน เนื้อเรื่องมันก็เล่าผ่านเราค่อนข้างเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วคนก็น่าจะ ทั้งรักทั้งแบบหงุดหงิดกับตัวเนี้ยได้ไม่ยาก เอออะไรประมาณนี้แต่ว่ามันมันก็ต่างจากที่เคยเล่นมาเยอะมากๆครับความคาดหวังเหรอผมคิดรู้สึกว่า เราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบและหลงรักแล้วก็ด่ามันไปด้วย
ถ้าด่าก็คือรู้สึกประสบความสำเร็จเลยใช่ไหม
เออแบบว่าเหมือนเหมือนทางจะเป็นทางนี้อะมาจะมาจะเป็นทางนี้เนาะเป็นแบบเออเป็นทางที่แบบว่าเล่นแล้วแบบให้คนแบบโมโหได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ได้ครับก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์ Finding the Rainbow นะฮะเรื่องนี้เป็นการ up skill ของตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งแต่จะ up skill ยังไงอะไรยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็น ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นการทุ่มทุนสร้างของ production ไทย ของ Viu Thailand ที่อยากแบบ พัฒนาอัปเกรดละครไทยซีรีส์ไทยให้ไปแบบสู่สายตาทั่วโลกเออตั้งสิบหกประเทศนะไม่รู้มีประเทศอะไรบ้างแต่ว่า ทุกคนก็จะได้ดูแน่นอนแล้วก็มันจะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างฉีกแล้วก็ยังไม่ได้มีเรื่องไหน ที่ทำแนวนี้มาก่อนแล้ว cast ก็น่าดูมากๆแค่ดูนักแสดงก็คุ้มแล้วผมบอกแค่นี้แหละฮะไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม spoil เยอะไม่ได้เดี๋ยวรู้ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับ
โอ้โหนะคะทำเต็มที่มากเลยนะคุณในฐานะนักแสดงคนหนึ่งต้องบอกว่าก๊อตก็เป็นคนหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นพัฒนาการด้านการแสดงของเขานะคะพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆนะคะอัปเดตกันต่อค่ะยังอยู่กับหนุ่มก๊อตนะคะทีนี้พอเรื่องงานผ่านไปเรื่องความรักล่ะคุณก๊อตริชชี่เขาบอกว่าช่วงนี้หวานฉ่ำ happy จริงๆเลยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปอัปเดตจากก๊อตค่ะ
<laughs> ก็มันเป็นช่วงว่างพอเหมือนเวลาเรามีเวลาว่างเยอะอะไรเงี้ยเราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างยุ่งไงพอมีเวลาว่างก็พยายามหา activity ทำร่วมกันแล้วช่วงนี้มันเป็นเหมือนมาเหมือนบางทีแฟนคลับอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยเห็นได้ออกงานคู่กันเลยแบบเพราะเราก็ยุ่งยุ่งด้วยอะไรเงี้ย อยู่แต่กองละครอะไรเงี้ยก็เลยมานั่งไลฟ์ช่วงนี้ก็เป็นแบบใช่ไปเป็นดาว TikTok แล้วผันตัว ฝากติดตามด้วยนะฮะ
เอออยู่ในเราพูดไม่เก่งพออะไรอย่างเงี้ยพูดกันเก่งมากเหมือนกันแล้วพออยู่ด้วยกัน
ก็โอ้โหดูผมพูดมากขนาดนี้มันก็ต้องซึมซับแหละต้องมีบ้างใช่มันต้องมีบ้างแหละ
อ๋อกลายเป็นเขาซึมซับไปจากเราเรียบร้อยเรื่องการพูดอะไร
ใช่ผมไม่หรอกผมว่าเหมือนแค่เราไปปลดล็อกเขามากกว่าเพราะจริงๆเขาเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วจริงๆแล้วอ่ะแต่แค่เหมือนอาจจะยังไม่ได้แบบมีโอกาสได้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 เป็นตัวของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเออพอเหมือนผ่านเวลา ผ่านอะไรหลายอย่างในชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เหมือนได้ปลดล็อกทั้งเขาทั้งผมอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบชิล ใช่ ใช่ครับมันเหมือน เราก็ทำให้เขาได้ปลดล็อกแล้วแล้วแล้วแฟนคลับหรือคนที่ชอบเขาก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่มันไม่ใช่มุมที่ถูกเขียนเอาไว้อะครับมันเป็นมุมที่เป็นตัวของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมว่ามันก็ดีนึกออกไหมคนคนก็เลยชอบว่าแบบเฮ้ยมีมุมนี้ด้วยเหรอ อย่างอย่างผมเนี่ยเวลาเราออกสื่ออะไรเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคนก็จะรู้แต่ถ้าในซีรีส์หรืออะไรก็จะเป็นตาม character กันไปอะไรเงี้ยแต่อย่างเขาคนไม่เคยเห็นมุมนั้นไง เออบังเอิญก็ได้เห็นอะไรเงี้ยครับ
มุมหวานๆก็เยอะแหละ
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆ ก็เมื่อกี้สัมภาษณ์หูร้อนๆอยู่เหมือนกันนะหูแดงๆอยู่นะครับ
เมื่อกี้เขาว่ายังไงนะเมื่อกี้เขาว่าอะไร
ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วหลายคำถามมากเลยผมก็ตอบตอบไหลไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เขามีโอกาสได้ไปใช้เวลาร่วมกันไงคะคุณนะช่วงนี้ก็พอเวลาว่างก็ได้มาเจอกันบ่อยๆรวมถึงการไลฟ์ทาง TikTok รัวๆให้แฟนๆเนี่ยได้คลายความคิดถึงด้วยนะคะโอ้โหน่ารักมากเลยนะคะเห็นว่าจัดหนักจัดเต็มเลยสิเป็นหนึ่งในคนคลั่งรักเหมือนกันนะสำหรับก๊อตคุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงบ้างแล้ว plan เรื่องในอนาคตนะคะกับริชชี่มี plan ไว้ไหมจะแต่งงานกันไหมคุณหรืออย่างไรนะคะเดี๋ยวไปฟังจากก๊อตค่ะ
ใช่ <laughs> คนชอบถามไงบางทีแบบบางทีมันก็จะมีคนที่เขาไม่ได้ติดตามเราเขาเขาเขาเล่นแค่ใน TikTok อะไรเงี้ยเขาก็มาเห็นแล้วเขาสงสัยว่าเป็นรายการอาจจะแซวด้วยอย่างเงี้ยเออก็แบบตอบไปขำๆอะไรเงี้ยครับ ใช่ ชัดชัดเจนครับชัดเจนเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วครับอืมจริงๆแล้วก็ห่วงหมดนะมันบางทีเรื่องของการแบบไปกองถ่ายอะไรเงี้ยบางทีเหมือนกับว่า มันต้องเดินทางตลอดบางทีไกลอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงแต่บางเพราะเขาไม่ได้ไม่ได้ขับรถเองอะไรเงี้ยบางทีมันไม่ค่อยสะดวกสำหรับเขาอะไรเงี้ยเราก็จะซีเรียสอยู่ว่าเฮ้ยมันจะทำยังไงดีอยากแก้ปัญหาตรงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรื่องอื่นอะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะเขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วเขาชัดเจนว่าเขาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ต้องซีเรียสอะไร
ไม่มีเรื่องอะไรที่
ไม่ค่อยนะก็อาจจะเป็นเรื่องไม่ค่อยมีอ่ะมันเขาเขาทำตัวน่ารักอยู่แล้ว <laughs> เขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมี ใช่ครับ มันก็มีบ้างครับมีบ้างแต่ว่า เอ่ออ่ะเรื่องบางเรื่องเราก็ยังไม่ได้แบบว่าคือ คิดไว้ไหมก็มีคิดไว้บ้างแต่ยังตัวเรายังก็ยังต้องทำงานกันต่อไปแต่ถ้าวันหนึ่งพร้อมอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกคนก็คงทราบอ่าใช่แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เป็นประเด็นขนาดนั้นที่เราได้หยิบมาพูดอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าถามว่าอาเคยวางแผนเรื่องแบบชีวิตครอบครัวตัวเองไหมเคยแบบเคยคิดไหมว่าแบบโอ้ยอยากจะแบบ
ผมเหรอ
อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับก๊อตอะ
อืมผมว่าในผ่านไปอีกสักอายุหนึ่งอะครับ ก็อาจจะคิดโดยที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแหละเออผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็น มันเป็นธรรมชาติของคนแหละต้องมีคิดบ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าความพร้อมหรืออะไรมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน ใช่
นี่นะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับคนนี้เขาบอกว่าก็แบบว่าคลั่งรักจริงๆแหละก็เป็นหนึ่งคนคลั่งรักเหมือนกันแหละนะคะพูดถึงเรื่องการแต่งงานเนี่ยบอกว่ามีคิดอยู่บ้างว่าเป็นธรรมชาติของคนที่คบกันมาระยะหนึ่งเขาคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็นานอยู่นะคุณก็อยู่ในความพร้อมด้วยแต่ก็ยังเป็น topic ที่ยังไม่ได้มาคุยกันแบบจริงจังแต่ก็ดิฉันว่ามีแอบคิดแหละคุณนะก็ต้องคิดเป็นธรรมดาแหละเนาะนะคะ Lucky in Love Lucky in Game ขนาดนี้นะคะขอให้ happy happy ปังๆอย่าลืมแล้วกันนะคะสำหรับละครซีรีส์นะคุณนะคะเรื่องล่าสุด Finding the Rainbow สุดท้ายที่ปลายรุ้งนะคะที่หนุ่มก็อตอิทธิพัทธ์เนี่ยได้ร่วมแสดงด้วยก็นักแสดงนำเนี่ยก็มีหนุ่มนิชคุณคุณออมสุชาสิงโตปรัชญาคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้จะเป็นยังไงต้องไปติดตามกันด้วยค่ะ
MayaOnTour